สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องกะสิพาพี่น้องมาแอบเบิ่งทุเรียนหลังบ้านลุงเด้อค่ะ เป็นทุเรียนของลุงสาวหม่องเด้อพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้แบบข้างบ้านพี่น้อง บ่คิดว่าสิเป็นเนาะ ปลูกบ่ค่อยได้ดูแลใส่ใจปานใดเด้อพี่น้อง เบิ่ง เศษกระดาษกะฮกอยู่ค่ะ แต่เพิ่นปลูกไว้แบบจั่งใดล่ะ บ่ค่อยได้ใส่ใจดูแลปานใด แล้วก็บ่ค่อยเบิ่งพร้อมพี่น้อง น้ำก็บ่ค่อยหด แต่ว่าต้นใหญ่งามค่ะ สงสัยดินหม่องนี้สิถืก ต้นนี้เป็นดอกปีแรกเด้อค่ะ ต้นใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ต้นใหญ่เติบอยู่ค่ะ สูงแล้วค่ะ ประมาณ 5-6 เมตร 7 เมตรค่ะต้นนี้ นี่กำลังเป็นหางแหย่พี่น้องเบิ่ง ทุเรียนกำลังเป็นหางแหย่ค่ะ ทุเรียนกำลังเป็นหางแหย่งามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องก็สิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนั้นติดหน่วยแล้วพี่น้อง นี่ต้นนี้กำลังเป็นออกดอกออกหลายอยู่ค่ะ นี่กำลังเป็นหางแหย่พี่น้องเบิ่ง ปลูกทิ้งไว้ข้างคอกหมูซื่อๆพี่น้องก็เป็นนี่ ต้นนี้ งามค่ะ สูงไปพุ้นนะคะ 6-7 เมตรไปพุ้นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยค่ะบัดนี้ หน่วยกะบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ดีเนาะที่ติดให้เป็น นี่พี่น้อง หน่วยงามค่ะ หน่วยนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ พูใหญ่คักอยู่ กำลังห่อไว้เนาะพี่น้องเบิ่ง อันนี้หน่วยบ่ค่อยงามดอกค่ะ เป็นปีแรกพี่น้อง ปีกายนี่ก็เป็นดอกแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้จ่งหน่วยไว้ ลุงเพิ่นบ่จ่งหน่วยไว้ มาปีนี้เพิ่นจ่งหน่วยไว้ค่ะพี่น้องนี่ ก็โอเคอยู่ค่ะ ปลูกทิ้งไว้ข้างคอกหมู บ่คิดบ่ฝันว่าสิเป็นหน่วยให้กินพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ ข้างคอกหมู ขี้หมูไหลลงนี่เละๆเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ติดคอกหมูเลยค่ะ แสดงว่ามักขี้หมู บัดนี้สังเกตฮากนี่ นี่ฮากออกมานี่ไปทางคอกหมูเลยพี่น้องเบิ่งนี่ เข้าดุดไตคอกหมูไปหั่นเลยค่ะ โอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิปลูกเป็นพี่น้อง ทุเรียนต้นแรกในตำบลเลยเนี่ยนะคะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิเป็นหน่วย งาม งามอีกส่ำหนา ต้นงามต้นใหญ่ดีพี่น้อง ทุเรียนข้างคอกหมู นี่ล่ะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ นี่ โอ้ย งามพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ เพิ่นปลูกได้เนาะ ก็สะออนกับลุงเพิ่น ทุเรียนอีกสักหน่อยกะนั่นแล้วพี่น้อง รออีกสักนิดค่ะ ก็สิได้ซิมรสชาติแล้วพี่น้อง อันรุ่นสองก็มีอยู่ค่ะนี่ กำลังเป็นหางแหย่เต็มเลยพี่น้องนี่ แถวนี้ เป็นหางแหย่เต็มออกมาค่ะ รุ่นสอง อันนี้รุ่นแรกค่ะ ทุเรียน บ่คิดว่าสิปลูกเป็นเลยนะคะ นี่พี่น้องงามบ่ค่ะ สาวหม่องกะถ่ายอาจสิย้อนแสงแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าหันหน้าไปทางทิศออกค่ะ บัดนี้แสงแดดกะกำลังส่องมาพอดี ก็ถือว่าได้ผลค่ะ ประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้อง อาจสิติดแหน่ หล่นแหน่ กะอากาศมันร้อนเป็นธรรมดาละค่ะ สาวหม่องกะอยากนำเสนอพี่น้องให้ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าทุเรียนบ้านสาวหม่องกะปลูกเป็นเด้อพี่น้อง ลักษณะดินนี่เป็นดินเหนียวเด้อค่ะ เป็นดินเหนียว นี่ ปลูกแบบบ่ค่อยได้สนใจปานใดนะพี่น้อง ปลูกแบบปล่อยๆ เลยค่ะ หดน้ำก็บ่ค่อยหด นี่ค่ะ สะออนหลายทุเรียน คลิปนี้กะสาวหม่องกะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ละเด้อค่ะ ก็บ่ได้คลิปยาวดอกพี่น้อง คลิปสั้นๆ แหน่จักหน่อย เบิ่งพอสังเขปเนาะค่ะ กะขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสาวหม่องสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ คลิปนี้พามาเบิ่งทุเรียนหลังบ้านลุงสาวหม่อง ถ้า FC ก็คือว่าแบบเข้าใจเนาะ เพิ่นเข้าใจว่าทุเรียนบ้านสาวหม่องติ บ่แม่นเด้อค่ะ ทุเรียนลุงสาวหม่องเป็นของลุงสาวหม่องค่ะ อยู่หลังบ้านลุงเด้อค่ะ สาวหม่องกะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ คลิปนี้กะลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ ขอปิดคลิปไปกับทุเรียนนี่ละพี่น้อง นี่งามๆ เลยค่ะ หน่วยบ่งามแต่ว่าพูใหญ่ค่ะพี่น้อง